อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess นะครับผม ก็วันนี้จะมาเล่นเป็นคอมโบ สี่ Guardian นะครับแล้วก็ สี่ Fallen สาม ดี นะวันนี้นะ อืมโอเคผมซื้อลัมเบอร์สองดาวไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นหรอก เผื่อได้สู้ <laughs> อันนี้ซื้อไว้เผื่อได้สู้นะครับ เห็นมันมาสองดาว ก็คอมนี้นะผมว่ามัน ยังไงมันก็สู้ Element ไม่ได้นะครับ Guardian กับ Element Element ดีกว่าเยอะเลยนะ ถึงแม้มันจะเด้งเลือดก็ตามนะครับ แต่ผมว่าความรู้สึกผมนะ Element ดีกว่า Element มันเพิ่มเลือดไง ตั้งแต่ต้นเกมเลยพอพอเริ่มเกมปั๊บมันจะเพิ่มเลือดให้ สามพัน นะครับทุกทุกตัวเลยในกระดาษ แต่ตัวนี้ถ้าโดนโจมตี แต่ถ้าโดนตัดเลือดมันก็เด้งน้อยอยู่ดีนะมัน มันเป็นการเด้งเลือดนะครับของ Guardian เนาะ โอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Guardian ให้ดูนั่นแหละ น่าจะ ไหวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมว่าน่าจะพอไหวอยู่นะเพราะว่าเล่น Fallen Fallen น่าจะไหวอยู่ ดวงตานะครับ ดวงตา Demon ไหวอยู่แหละครับสองคอมนี่มันเก่งอยู่ละ มันน่าจะพอติด top สี่ได้นะ ก็คนดูที่คอมเมนต์เข้ามาให้ผมเล่นอาดูอิน นาคอสแล้วก็ โอเมนนะครับผมเลยบอก ผมผมก็แปลกใจอยู่นะ ถ้าเล่นอย่างนั้นผมว่ารอดยากนะครับผมเลยต้องต้องเลือกเองว่า สี่ฟอร์เนี่ยผมจะเล่นอะไรบ้างผมก็ ในใจที่ผมเลือกมามันจะเป็น กิลเดอร์ เอ้ยไม่ใช่ อันนั้น Guardian นะครับ อ่า แก๊ก แล้วก็นาคอสโอเมน เพต้านะครับผม สี่ตัวนี้นะ ของ Fallen นะครับ เพราะว่าถ้าผมมีช้างมีอะไรนะ อีกตัวหนึ่งลำอะไรวะ เบลดัม อ่า ช้างเบลดัมกับ อ่า กิลเดอร์ แค่เวลเจ็ดเนี่ยผมจะได้ อ่า สี่ Guardian แล้วก็สี่ Fallen นะครับ เวลเจ็ด พอขึ้นแปดปั๊บ ถ้าผมมีม้ามันก็จะยื้อได้นานขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมคิดไว้นะอืม ยังไงดีครับเนี่ยอืม ไม่มีตัวเล่นเลยครับ เหมือนจะยากอยู่นะ เกมนี้ กิลเดอร์ต้นเกมก็ไม่มานะครับ แก๊กกิลเดอร์อย่างเงี้ย กิลเดอร์บางทีต้นเกมมันเก่งนะ กิลเดอร์ โอเค ฟลอเรนติโน ไฮยาเตะ โอ้โห เดี๋ยวผมเล่น ลอเรียวตูเรนดีกว่า
Am heaven's will.
โอเค ก็ไม่รู้จะเล่นตัวไหนนะครับ ก็เลยเลือกเป็นสองตัวนี้นะ ดอเรียกับตูเรนนะครับ อย่างน้อยเราก็เล่นรอพวก Fallen หรือ Guardian มานะครับ โอเค วีล่ามานะ เอนเน็ต โอ้โห ไอเซนก้ามาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอเค ไฮยาเตะแล้วกันนะครับ บางทีก็ไม่รู้จะให้ใครเหมือนกันนะไอเทม มีโอฟ มีซัฟฟ้าละเอ้ย ถือว่าไอเทมมาดีนะครับ ถ้ามีแรงเบรกเกอร์จะดีมากเลย ไหว โอ้โห ไอเทมเขาดีมากนะเนี่ย สมุดเขียวไกอา โห เขาฮิวไม่หยุดเลยอะ ไอเน็ตเขาสองดาวอะ ไม่ไหวครับ ฟาเรนแทงแอนเน็ตไม่ตาย <laughs> เรียบร้อยเลย โอ้โห โอเคครับ เอาเคียวนะ โอเค แก๊กมาครับ วีล่า ลงเอมิลี่อีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ มาประมาณนี้ก่อนนะ ตอนนี้ก็จะเป็น สอง Battle Mage สาม Norman แล้วก็ สอง Demigod นะครับ โอ้โห Fallen สอง เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบเลย เฮ้ย เฮ้ย เอา Fallen ให้ลงนี่ โอ้โห โอ้โห ไม่ลง โอ้โห เรียบร้อย ไหวไหม ทีเดียว โอ้ ทีเดียวไม่ตายครับ เฮ้ย เลือดปิ่มๆเนี่ย อึดจังอะ อื้อหือ นิดเดียวเอง ตัวก็ไม่มา โอ้โห โอเคครับ ไม่เป็นไร รีบขึ้นเวลก็ได้ ตัวไม่มาไม่เป็นไรครับ อัพเวลอย่างเดียวนะ อื้อหือ แทงไป Fallen สวย แทงอีก เอาเว้ย หายา อ้าว หายาชนะครับรอบนี้ อ่ะ วีล่าสองดาวละ อ่า โอโอเมนมาครับ โอ้โห น่าจะยับครับ เทิร์นนี้ <laughs> เห็นตัวสองดาวสองดาว เห็นแล้วท้อเลย น่าจะยับนะ หมึกตายไหมเนี่ย ไม่น่าจะตายครับ โห เรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรอพีต้านะครับ พีต้ามาก็จะขึ้นเป็นสี่ฟอร์ละ อ้าว บอลดัมมาแล้วครับ ตอนนี้เราขาดแค่ช้างนะ โอ้ ช้างก็ไม่มา อืม Guardian ขาดแค่ช้างนะครับ ส่วน Fallen ขาดเปต้า สามเดย์ก็จะขาด อ่า มาหลอดแล้วก็มานะครับผม ตอนนี้ เทิร์นที่สิบละ จะไหวได้แค่ไหน โอ้โห เพต้ามาแล้วครับ เออ ยังไงดีเนี่ย อยากได้ช้าง โอ้ ช้างไม่มานะ วีล่าไปก่อน อืม เดี๋ยวเทิร์นนี้ผมยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลงสี่ฟอร์นะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอช้างก่อน ถ้าช้างมาก็จะเล่นเป็น อ่า สี่ Guardian สี่ฟอร์เลยนะครับ โอ้โห น่าจะลงว่ะ ผมว่าผมยับว่ะ เทิร์นนี้ โอ้โห ชิบหายเลย ยับครับ ไม่มีตัดเลือด ถ้ามีดวงตายังจะพอไหวนะ อันนี้เรายับเลย เหลือสี่ตัวนะ ช้างไปไหน ช้างเขาสองดาวแล้วอะ ผมไม่เจอช้างเลย อ้าว เสมอเฉย อ่า มา สมุดเขียวนะครับ นี้ให้เปต้า อันนี้เพต้า เอาลงมาก่อน ยัดไปก่อน มา ลุ้นครับ ไหวไหม โอ้โห เอาบ้านนี้เขา อ๋อ เขาหลุดหรือเปล่า เขาออกนะครับ บ้านนี้ แตกเลย โอเค อย่างน้อยเราก็ไม่แตกเจ็ด อ่า ไม่แตกแปดแล้วนะ มีบ้านหนึ่งไม่เล่นนะครับ เข้ามาแล้วไม่เล่นนะ เอาเว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนกัน นาคอสก็ได้ อืม โอเมนสองดาวครับ เฮ้ย ช้างไม่เจอจริงๆนะเนี่ย มา อย่างนี้น่าจะพอ พอไหวอยู่นะ ต้องลองดูนะครับ อืม มา จะแปดแล้ว <coughs> เสียงก็เริ่มหายนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม เหลือห้าสิบ ห้าสิบไหวหรือเปล่า บ้านนี้ Element นะครับ โห บ้านนี้ก็เจอ Element นะ ปาดไปลูก อื้อหือ นาคอสผมไม่ได้ล้วงเลย เขาฮิวไม่ขึ้นแล้ว ตีไปช้างอ่ะ ช้างตายน่าจะจบ นาคอสลำ โอ้โห มาดิ เปต้าเอาเรื่องครับ เอาเว้ย พอขึ้น Fallen แล้ว ยังมีโอกาสรอดได้อยู่ แต่ต้องการตัดเลือดนะครับ ถ้ามีตัดเลือดจะดีกว่านี้ โห ช้างไม่เจอเลยครับ ถ้าเจอช้างจะเล่นง่ายมาก เพราะว่ามันจะได้ขึ้นสี่ อ่า ของสี่ Guardian นะ อื้อหือ เจอบีด โห โดนตัวเดียว เป่าอะไรครับเนี่ย เนาะ น่าจะเหลือสามตัวนี้แหละ ไม่น่าจะรอดครับ โอเค ตัวมาช้ามากเลยนะ ช้างไม่มาเลย ตอนนี้เริ่ม เริ่มจะหนักใจแล้วว่า เฮ้ย จะรอดได้หรือเปล่านะครับ เริ่มจะมีกลิ่นเหมือนกันนะ โอเค กิลเดอร์ สองดาว ช้างเราคือเป้าหมาย โอ้โห ล็อกก่อนแล้วกัน ซื้อไม่ได้นะครับ ล็อกก่อน น่าจะได้แค่นี้นะ ก็ต้องรอตัวของม้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าม้ามาก็จะเล่นเป็น สี่ ฟอร์ แล้วก็ สาม เดย์ แล้วก็ สอง Guardian ได้นะครับ โอ้โห ม้าเข้ามาแล้วบ้านที่สอง โอ้โห เนี่ย บ้านนี้ช้าง ไอเทมโคตรฟูเลย ไอเทมช้างเขาอะ อีเลเมนต์สองบ้าน ซัพพอร์ต โอ้โห บูมสติ๊ก โอ้โห มาหลอด วีล่าดีไหมบูมสติ๊กเนี่ย อืม มา ช้างไม่มาก็เล่นตาม ตามนี้ไปก่อนนะครับ เราก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกัน ก็มันมาแค่นี้ก็ต้องเล่นแค่นี้แหละ มา เป่าไป โห แล้วไก่อาสองชิ้น เฮ้ย หุบ หุบทำไมวะนะ นาคอสกูลำพอดีเลย แฮ่ หืม วีล่า สวยลูก วีล่าเอาเรื่องครับ โอ้โห มาผมเอาหิน เอ่อ หิน Mage แล้วกันนะครับ บัตร Mage นะ เพราะว่าถ้าลงนี้ก็จะได้สาม Mage นะครับผม มา ตอนนี้ก็สาม Mage นะครับ อ๋อ เซฟิล่ามาละ เดี๋ยวนะ เฮ้ย แล้วจะไม่เจอช้างจริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำก็ได้มั่งบักเนี่ย ไม่พอ ขี้เกียจรีกระดานไปอีก เดี๋ยวค่อยทำนะครับ เทิร์นหน้า ทำแล้วก็ไม่รู้จะลงตัวไหนอีกอยู่ดีนะ เอาปาดสวยๆเลย บึ้ม โอ้โห เขาปาดสวยกว่านะ เฮ้ย นาคอสลำ ยกอีกทีลูก เออ โห ไม่ไหวอยู่ดีครับ โห เรียบร้อย สู้ไม่ได้เลยอะ ไม่น่าจะรอดท็อปสี่ได้ ไม่น่าจะรอดถึงได้นะครับ ช้างก็ไม่มา คอมโบไม่ครบเลย โอ้โห เจ็บบ้า โอ้ ไม่ครบจริงๆนะครับ ไม่เจอเลย ลงนาคอสอีกตัวก็ได้ไป ไม่มีตัวลงละ อืม รีแลกดีไหม ดาซี่ อ่ะ สี่ Guardian สี่ Fallen แล้วกัน โอเค มา แก้ปัญหาใช้ตัวของมาเจสเตอร์แทนนะ โอ้โห เอา อย่างน้อยเลือดเด้งอยู่ แล้วหลับสวยด้วยนะ หลับนาคอสผม เฮ้ย ได้ว่ะ เลือดเด้งครับทุกคน เอา โอ้ เด้งสี่ร้อยครับ เฮ้ย ไม่มีตัดเลือดก็โดนสิครับ เด้งสี่ร้อยขนาดนี้ โอ้โห เด้ง เด้งเจ็ดร้อยด้วย เอาว่ะ แต่ Guardian คือถ้ามัน มันจะดีอย่างหนึ่ง ถ้าฝั่งโน้นไม่มีตัดเลือดนะครับ และโจมตีมันเรื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ย ม้ามาว่ะ เอาเว้ย Guardian ช่างมันแล้วตอนเนี้ย มา สามเดย์เรามาก่อน โอเคครับ สี่ฟอร์นะ สี่ฟอร์ สามเดย์ครับ อืม โยกให้มาแป๊บ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน โอ้โห ไหวปะ ไม่ไหวครับ ข้างบ้านตัดหญ้าเฉยเลย ถ้าเสียงรบกวนเข้าก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ตอนผมอัดคลิปเนี่ยต้องมีอะไรเสียงมา ปั่นป่วนตลอดครับ กลั่นแกล้งเราตลอดเลย โอ้โห ถามจริง เออ มาแล้วเว้ยช้าง ชิบหายละ เหลือสิบสอง รอดปะวะ ทุกคนว่าผมจะรอดไหม ตอนนี้เทิร์นยี่สิบนะครับ และคือ Guardian ขาดอยู่ตัวเดียวอะ โอ้ ยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ต้องตบบ้านล่างแล้วก็ข้างบนผมอีกบ้านหนึ่งอะ ถึงจะรอดนะครับ แต่ผมต้องขึ้น สี่ให้ได้ก่อน โอ้ ม้ามาอีกตัว โอ้โห หิน เอ้า อัพดาวว่ะ อัพเข้าไปครับ ม้าเราสอง มาหลอดสอง เพต้าสอง นาคอสไม่สองครับ อืม ยังไงดีวะ รอ turn หน้าไหม turn หน้าพอดีปะครับ ถ้าผมรอด turn นี้ได้ turn หน้าก็มีโอกาส อ่ะ มาลุ้นครับผม โอ้โห เอ้า มีม้าอยู่ เออ ไปหันปาดสวย เขาปาดถูกตัวนะครับ เขาไปปาดนาคอส เพต้าเขาไปปาดนาคอส เออ ม้า ม้ายังอยู่ ลูก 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 ต้องโดดนะ ต้องโดดนะ อื้อหือ นิดเดียวครับ โอเค มา ลุ้นกันต่อยาวๆเลย นิดเดียวล่ะเมื่อกี้ ถ้าม้าตายผมจบเลย ดีนะ อี้มาทอย ฟูลเซตครับม้า ดีที่ว่าเมื่อกี้ ม้าผมมันไม่ตายไง เพต้าเขาไปปาดนาคอส เพต้าบ้านเมื่อกี้เขาไปปาดนาคอสผมนะครับ ผมก็เลยไม่ตาย อ้าว ติดสี่แล้วทุกคน โอเค มา เดี๋ยว ต้องรอดดิ คอมโบครบ โอเค เอ้ย ได้อยู่ เหลือหนึ่งพอดี อ่ะ เรียบร้อยครับ มาประมาณนี้นะครับผมคอมโบ วางอย่างนี้แหละไม่รู้จะวางยังไงละ ปาดเข้าไป เออมาเอาหน่อยลูก ไม่ติดเบอร์เลยเหรอ ไม่คิดจะติด Berserk เลยเหรอ โดดสวย วีล่า โดดเออ ไม่โดดมาตายนะ เรียบร้อยโอเคครับสวย เอาเรื่องอยู่นะ ก็ถือว่ายังรอดติด top สี่ได้อยู่นะครับ แต่ตัวมันมาช้าแหละประเด็นเลย ประเด็นหลักคือตัวมาช้ามากครับเกมนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันตัวมาช้ามาก อืมช้างผมก็ไม่สอง ยัดเพต้าหมดเลยแล้วกัน อันนี้ใส่ให้ช้างดีกว่า ใส่ไปเลยช้างเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ล้างหรือเปล่านะครับช้างอะขอแค่ช้างได้ล้างแต่มันดาวเดียวอะมันไม่น่าจะได้ล้างนะ โอ้โหฟลอเรนติโน เอาดิ ช้างเราได้ล้างอยู่นะ อ่าน่าจะชนะได้อยู่ครับม้ายังอยู่ สวย โอเค มา ลุ้นกันต่อ โหบ้านบีด ถ้าเจอบีดไม่น่ารอดครับ โหม้ามาอีกตัวเหรอ ซื้อไว้ครับ มาเรากักอย่างเดียว ไอ้นาคอสผมสามสองดาวละ อืม ยกไปให้มาหลอดใหม่เหมือนเดิม ช้างเหมือนจะไม่ได้ล้างนะ โอ้โห support ปะ หืมแล้วเทนสับไม่หยุดเลยนะ โหแล้วผมเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย โอ้โหม้าผมตายเรียบร้อยครับ support นะบ้านนี้น่าจะเป็น support นะ for sup for sup แต่เขาเล่นเป็นตัวเทน ใช่ไหม อ่า ฟอร์ซับจริงด้วยครับ เล่นเป็นเทน ฟอร์ซับเทน โอ้โห ไม่รอดครับ เราไม่มีตัดเลือดด้วย ถึงแม้จะมีดวงตาก็จริงนะครับ แต่พอปาดไปเนี่ยมันก็ไม่ตายอยู่ดี โอ้ เสียดายว่ะ ได้ที่สี่ โอเคครับ ก็ยังดีนะที่ยังติด top สี่ได้อยู่นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ combo สี่ Guardian สี่ Fallen แล้วก็สาม Demon นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ หรือคนดูมี combo แนะนำก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ